สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องหลังบ้านนิดนึงแต่จริง ๆสำคัญมาก คือเรื่องระบบการควบคุมกลยุทธ์ค่ะ เราจะใช้ข้อมูลจากบทที่ แปด ที่ได้มาเป็นหลักนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันจริง ๆ ค่ะว่า พอเราวางกลยุทธ์กันไปดิบดีแล้วเนี่ยทำไมยังต้องมีเรื่องการควบคุมตามมาอีก แล้วเออองค์กรเขาทำกันยังไงให้มัน work จริง ๆ คะ ไม่ใช่แค่แบบว่า checklist ไปวันๆ หรือกลายเป็นตัวถ่วงซะเอง มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ
ใช่เลยครับ คือหลายคนอาจจะมองว่าการควบคุมเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องจุกจิก ขั้นตอนสุดท้ายอะไรแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องสำคัญมาก ๆ เลย
ค่ะ
เหมือนเป็นเอ่อระบบประสาทขององค์กรเลยก็ว่าได้ คอยจับสัญญาณตลอดว่า เอ๊ะเรากำลังเดินไปถูกทางหรือเปล่า เป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยใกล้เคียงไหม หรือว่ามีอะไรต้องปรับต้องเปลี่ยนระหว่างทางหรือเปล่าครับ
งั้นเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ ทำไม ทำไมต้องควบคุมคะ มันแค่เช็คว่าทำตามแผนหรือว่ามันมีความหมายลึกกว่านั้นคะ
โอ้โห ลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ อย่างแรกสุดเลย แน่นอน มันช่วยให้มั่นใจก่อนว่า สิ่งที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกับวัตถุประสงค์ใหญ่ขององค์กรที่เราตกลงกันไว้นะครับ
ค่ะ เหมือนเช็คเข็มทิศนะคะ
ใช่ครับ เช็คเข็มทิศตลอดการเดินทางเลย แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่าง คือมันเหมือนระบบเตือนภัยล่วงหน้าครับ
เตือนภัย
ครับผม ช่วยให้เราเอ่อตรวจจับปัญหาเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่วิกฤตอะไรแบบนั้น ข้อมูลจากการควบคุมเนี่ย มันจะบอกเราเองว่า มีอะไรแปลกๆไหม ต้องรีบเข้าไปดูหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากนะ คือมันเป็นกระบวนการเรียนรู้ขององค์กรเลยครับ
การเรียนรู้เหรอคะ
ใช่ครับ การที่เราติดตามผลตรวจสอบข้อมูลเนี่ย มันทำให้องค์กรเห็นภาพชัดเลยว่า กลยุทธ์ที่วางไว้อะมัน work จริงไหม อะไรดีอะไรไม่ดี พอรู้เร็วใช่ไหมครับ ก็ปรับตัวได้เร็ว
อืม
ดูกว่าก็ได้เปรียบไปครับ
ค่ะ
แต่แต่แน่นอนครับ ทุกอย่างมันต้องสมดุลนะ คือมีการพูดถึงเหมือนกันว่า ถ้าควบคุมเข้มไป จู้จี้ไปเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคได้
ค่ะ อาจจะทำให้คนทำงานรู้สึกอึดอัด
ใช่ครับ อึดอัดไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ ระบบควบคุมที่ดีเนี่ย เลยควรจะเน้นไปที่การสนับสนุน อำนวยความสะดวกมากกว่าจะไปจับผิด ซึ่งการหาจุดพอดีตรงนี้แหละครับ เป็นหน้าที่สำคัญของผู้บริหารระดับสูงเลย
ฟังดูแล้วการควบคุมนี่ไม่ใช่แค่ถามว่าทำเสร็จยัง แต่เป็นคำถามที่ลึกกว่านั้นเยอะเลยนะคะ เราไปถูกทางไหม ผลที่ได้นี่มันบอกอะไรเรา แล้วเราจะเอาบทเรียนนี้ไปปรับปรุงต่อยังไง ประเด็นเรื่องการเรียนรู้นี่เปลี่ยนความคิดเลยค่ะ จากเรื่องน่าเบื่อเบื่อๆกลายเป็นเครื่องมือพัฒนาองค์กรไปเลย
ใช่เลยครับ
แล้วทีนี้ค่ะ ตอนที่เราวางกลยุทธ์ตั้งแต่แรกเลย กับการควบคุมที่จะตามมาทีหลังเนี่ย มันเกี่ยวกันยังไงคะ หรือว่าเป็นคนละส่วนการทำแยกกันไป
โอ้โห เกี่ยวกันตั้งแต่สตาร์ทเลยครับ จริง ๆ แล้วการควบคุมเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มตอนลงมือทำนะ แต่มันเหมือนฝังตัวอยู่ในกระบวนการกำหนดวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกเลยครับ
อ๋อ ตั้งแต่ตอนตั้งเป้าเลย
ใช่ครับ วัตถุประสงค์ทั้งสั้น ทั้งยาว ที่เรากำหนดตอนวางแผนกลยุทธ์นั่นแหละครับ คือหมุดหมายหรือมาตรฐานที่เราจะเอามาใช้วัดผลตอนควบคุมไงครับ
ค่ะค่ะ
พอเราเริ่มลงมือทำงานจริง ระบบควบคุมก็จะเข้ามาทำหน้าที่ วัดผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะในระดับปฏิบัติการต่างๆ แล้วก็เอามาเทียบกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ตอนแรก
อือฮึ
การเปรียบเทียบตรงนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้เรารู้ว่า เอ๊ะ ผลลัพธ์มันเบี่ยงเบนไปจากเป้าแค่ไหน มาก น้อย เพราะอะไร แล้วเราควรจะดำเนินการแก้ไขปรับปรุงยังไงต่อ
ค่ะ
เหมือนที่นักคิดอย่างพีเตอร์ ดรักเกอร์เคยบอกไว้นะครับว่า การควบคุมคือการชี้นำกิจกรรมต่างๆ ให้มันมุ่งไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ
โอ้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกำหนดเกณฑ์และมาตรฐานการวัดผลที่ดีชัดเจนวัดได้จริงทั้งเอ่อเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพ ตั้งแต่ตอนวางแผนเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ และบางทีอาจจะต้องมีทีมงานหรือคณะกรรมการเฉพาะกิจไปเลย ที่มาดูแลเรื่องนี้โดยตรง ให้การติดตามประเมินผลมันเกิดขึ้นจริงจังต่อเนื่องครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าระบบควบคุมที่ดีเนี่ย มันไม่ได้คิดแยกออกมา แต่ต้องออกแบบให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับการวางแผนกลยุทธ์เลย การตั้งเป้าที่ชัดเจนวัดได้ตั้งแต่แรกก็เหมือนวางฐานของการควบคุมที่ดีไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ถูกต้องครับผม
เอาละค่ะ พอเห็นภาพรวมความสำคัญแล้ว ทีนี้มาดูข้างในกันบ้างว่า การควบคุมกลยุทธ์เนี่ย ปกติแล้วมันมีองค์ประกอบหลักๆ อะไรบ้างคะ
ครับ หลักๆ เลยนะครับ จะมีอยู่ สาม ส่วนประกอบสำคัญที่มันทำงานเชื่อมโยงกันอยู่ คือ หนึ่ง ก็ตัววัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นั่นแหละ สอง คือการประเมินผลการปฏิบัติงานจริง และ สาม คือสิ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยาย้อนกลับ หรือ feedback เพื่อการปรับปรุงแก้ไขครับ
ค่ะ
อันแรกเลย หนึ่ง. วัตถุประสงค์ของธุรกิจ objective อย่างที่เราคุยกันไปตะกี้นี้เลย จุดเริ่มต้นคือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือต้องวัดผลได้ในเชิงปริมาณนะครับ เพื่อให้มันจับต้องได้ไม่เลื่อนลอย
ค่ะ ต้องเป็นตัวเลข
ใช่ครับ ตัวอย่างที่ใช้ใช้กันก็มีเยอะแยะเลยตั้งแต่ตัวเลขการเงินกำไรต่อหุ้น อาร์ โอ ไอ ส่วนแบ่งตลาดยอดขายโตเท่าไหร่อะไรแบบนี้
อือฮึ
ไปจนถึงตัวชี้วัดด้านอื่น ๆ ก็มีนะครับ เช่น อัตราการลาออกของพนักงาน หรือว่าคะแนนความพึงพอใจลูกค้า
ค่ะ
แต่แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ คือการวัดผลเชิงปริมาณอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันอาจจะสะท้อนภาพแค่สั้น ๆ หรือเป็นแค่ภาพนิ่งณเวลานั้น
อ๋อ ไม่ได้บอกระยะยาวเสมอไป
ๆ ใช่ครับ ไม่ได้บอกแนวโน้มระยะยาวเสมอไป แล้วบางทีตัวเลขดูดีๆ แต่สุขภาพจริง ๆ ขององค์กรระยะยาวอาจจะไม่ดีก็ได้ อันนี้ต้องระวัง
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ต่อมา สอง การประเมินผลการปฏิบัติการ performance evaluation อันนี้คือหัวใจเลย คือการเอาผลงานที่ทำได้จริง มาเทียบกับแผนหรือเป้าหมายที่วางไว้ ว่าเราทำได้ตามที่คาดไหม มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ เทียบกับแผน
ครับ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่เอกสารเน้นคือ ไม่ใช่แค่เทียบกับเป้าตัวเองเท่านั้นนะ แต่ต้องเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันด้วยครับ
เทียบกับคู่แข่งด้วยเหรอคะทำไมอะคะ
ใช่ครับ เพื่อให้รู้ว่าที่เราทำได้ดีเนี่ย มันดีพอหรือยังเมื่อเทียบกับคนอื่นในตลาดเดียวกัน กลยุทธ์เรายังทันเกมอยู่ไหม อันนี้สำคัญมากครับ
อ๋อ ค่ะค่ะทำให้เห็นภาพกว้างขึ้น
ถูกต้องครับ การประเมินเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องมือช่วยเยอะแยะครับ โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ช่วยดูได้หลายมุมเลย การเงิน การตลาด การผลิต การจัดการ แล้วก็ยังเอาข้อมูลข่าวสารอื่นๆ จากข้างนอกมาประกอบได้ด้วย
ค่ะ
และสุดท้าย สาม ปฏิกิริยาย้อนกลับ และการดำเนินการแก้ไข feedback and corrective action ส่วนนี้แหละครับที่ทำให้การควบคุมมันไม่ใช่แค่ตรวจการบ้านตอนจบ แต่เป็นการเรียนรู้ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ คือการเอาผลมาใช้นั่นเอง
ใช่ครับ ข้อมูลที่ได้จากการประเมินหรือ feedback เนี่ยจะถูกส่งกลับไปตามส่วนต่างๆ ของกระบวนการจัดการเชิงกลยุทธ์ เพื่อให้เกิดการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงครับ
อือหือ
ผู้บริหารต้องเข้ามาดูตรงนี้ใกล้ชิดเลยครับ คอยตามผล ให้คำแนะนำตัดสินใจว่าจะปรับอะไรยังไง เพื่อให้งานมันกลับมาเข้าที่เข้าทาง หรือดีขึ้นกว่าเดิม การตรวจสอบให้ feedback บ่อยๆ สม่ำเสมอเนี่ยช่วยให้แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วก็ทำให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำทำกันอยู่เนี่ย มันยังคงสอดคล้องกับทิศทางกลยุทธ์ที่วางไว้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือมันเป็นวงจรต่อเนื่องเลย เริ่มจากตั้งเป้าหมายที่ชัด วัดได้ objectives จากนั้นก็วัดผลงานจริง เทียบเป้า เทียบคู่แข่ง evaluation แล้วก็นำข้อมูลที่ได้ feedback มาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงแก้ไข corrective action แล้วก็วนกลับไป อาจจะปรับเป้าหรือปรับวิธีการใหม่เป็น loop ไปเรื่อยๆ เพื่อให้องค์กรพัฒนาตลอดเวลานะคะ
ๆ ใช่เลยครับ เป็นวงจรแบบนั้นเลย
แต่ทีเนี้ยค่ะ ปัญหาที่อาจจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือ ระบบควบคุมมันกลายเป็นภาระ ยุ่งยากซับซ้อน เอกสารเยอะแยะไปหมดจนคนทำงานรู้สึกว่า แบบเออมันเป็นตัวถ่วงมากกว่าตัวช่วย เราจะออกแบบระบบควบคุมยังไงให้มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ ไม่ใช่กลายเป็นแบบนั้นคะ
คำถามนี้ดีมากครับ เพราะถ้าออกแบบไม่ดีนี่กลายเป็นต้นทุน เสียเวลาสร้างความเบื่อหน่ายจริง ๆ ครับ หลักการของระบบควบคุมที่มีประสิทธิภาพที่เขาพูดพูดกันก็คือ มันควรจะต้อง
ค่ะ
ไม่แพงเกินไป economical คือใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ากับประโยชน์ที่ได้ ต้องมีประโยชน์จริง meaningful สอดคล้องกับเป้าหมายองค์กร ไม่ใช่ทำตามๆกันไป ต้องให้ข้อมูลที่จำเป็นและมีคุณภาพ relevant information เอาไปใช้ตัดสินใจได้จริง ต้องบอกแนวโน้ม trends ได้ด้วย ไม่ใช่แค่ตัวเลขวันนี้ ต้องอำนวยความสะดวก facilitative ให้คนทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่สร้างภาระเพิ่ม และสุดท้ายควรจะเข้าใจง่าย simple ครับ ไม่ซับซ้อนจนคนใช้ไม่อยากใช้
ค่ะ ค่ะ ต้องไม่เป็นภาระแต่มีประโยชน์จริง
ถูกต้องครับ แล้วนอกจากตัวระบบควบคุมเองแล้วเนี่ย ยังมีอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกัน คือเรื่องการทบทวนกลยุทธ์ครับ
ๆ ทบทวนกลยุทธ์
ใช่ครับ คือบางที feedback จากระบบควบคุมเนี่ย มันอาจจะบอกเราว่า เฮ้ย ปัญหาที่เจอมันใหญ่กว่าแค่การปรับแก้เล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วนะ อาจจะต้องกลับไปทบทวนตัวกลยุทธ์หลักเลยทีเดียว
อ๋อ คือดูแผนใหญ่ใหม่เลย
ใช่ครับ สถานการณ์ที่มักจะนำไปสู่การทบทวนกลยุทธ์ครั้งใหญ่ก็เช่น หนึ่ง. ผลงานมันแย่กว่าที่คาดไว้อย่างชัดเจนและต่อเนื่อง สอง. สภาพแวดล้อมภายนอกมันเปลี่ยนไปมาก จนกลยุทธ์เดิมอาจจะไม่ work แล้ว เช่น มีเทคโนโลยีใหม่ มีคู่แข่งใหม่โผล่มา หรือ สาม. มีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารระดับสูงชุดใหม่ ที่อาจจะมีมุมมองวิสัยทัศน์ต่างออกไป
ค่ะ
การทบทวนกลยุทธ์ก็คือการกลับไปตั้งคำถามถึงรากเลยว่า ที่มันไม่ work เนี่ยเพราะอะไร ตัวกลยุทธ์ผิดแต่แรก หรือกลยุทธ์ดี แต่การนำไปปฏิบัติการประสานงานมันล้มเหลว หรือทรัพยากรไม่พอ หรือเราวิเคราะห์สถานการณ์ตอนแรกพลาดไป
อือหือ
ตรงนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามต่ออีกว่า แล้วเราควรจะทบทวนกลยุทธ์บ่อยแค่ไหน ปีละครั้ง หรือเมื่อมีสัญญาณเตือน ซึ่งตรงนี้คงไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับความเร็วของการเปลี่ยนแปลงในแต่ละอุตสาหกรรมจริง
หมายความว่านอกจากจะต้องสร้างระบบควบคุมให้มันกระชับ มีประสิทธิภาพ ไม่เป็นภาระ แล้วองค์กรก็ต้องพร้อมที่จะยืดหยุ่น กล้าที่จะกลับไปดูแผนใหญ่ หรือสมมุติฐานเดิมของตัวเองด้วย ถ้าข้อมูลมันบอกว่าจำเป็นจริง ๆ โดยต้องหาสาเหตุให้เจอ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหารายวันไปเรื่อยๆนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับตัวเอง
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ มีเครื่องมือหรือเทคนิคอะไรที่องค์กรนิยมใช้ในการควบคุมและประเมินผลกลยุทธ์บ้างคะ เหมือนมีกล่องเครื่องมือหลายชิ้นให้เลือกเลยนะคะ
ใช่ครับ มีเครื่องมือหลาย ๆ เลยที่ช่วยในกระบวนการนี้ ในเอกสารก็พูดถึงหลายตัวนะครับ ขอยกตัวอย่างที่น่าสนใจและใช้กันเยอะๆสัก สองถึงสาม ตัวแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ตัวแรกที่อาจจะดูคลาสสิกหน่อย คือการประเมินโดยเน้นกระบวนการบริหาร อย่างเช่น การใช้วงจร พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act ครับ
พี ดี ซี เอ นี่ได้ยินบ่อยค่ะ
ครับ แนวคิดมันง่ายๆ แต่ทรงพลังมากนะ คือวางแผน plan ว่าจะทำอะไร ให้ได้ผลยังไง จากนั้นก็ลงมือทำตามแผน Do แล้วก็ตรวจสอบผลลัพธ์เช็คว่าเป็นไปตามแผนไหม สุดท้ายก็นำผลการตรวจสอบมาปรับปรุงแก้ไข Act เพื่อให้รอบต่อไปดีขึ้น แล้วก็วน loop นี้ไปเรื่อยๆ เป็นการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง เน้นที่การปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ เน้นปรับปรุงไปเรื่อย
ใช่ครับ อีกเครื่องมือที่ฮิตมากคือ Balance Scorecard ครับผม คำว่า balance นี่คือหัวใจสำคัญเลย เพราะมันพยายามสร้างสมดุลในการวัดผล ไม่ให้มองแค่มุมใดมุมหนึ่ง โดยเฉพาะไม่ให้มองแค่ตัวเลขการเงินอย่างเดียว ส่วน scorecard ก็คือใบบันทึกคะแนน ที่ช่วยให้เห็นภาพรวมง่าย
ค่ะ สมดุลนี่คือยังไงคะ
ๆ โดยทั่วไป บี เอส ซี จะมองผ่าน สี่ มุมมองหลักๆ ครับ คือ หนึ่ง. มุมมองด้านการเงิน financial อันนี้ก็ตรงๆเลย ผลประกอบการ กำไร ต้นทุน สอง. มุมมองด้านลูกค้า customer เราตอบสนองลูกค้าดีๆ แค่ไหน ลูกค้าพอใจไหม รักษาลูกค้าเก่าได้ไหม ดึงลูกค้าใหม่ได้หรือเปล่า สาม. มุมมองด้านกระบวนการภายใน internal process กระบวนการทำงานข้างในของเรามีประสิทธิภาพไหม อะไรเด่น อะไรด้อย ต้องปรับปรุงตรงไหน เพื่อให้ส่งมอบสินค้าบริการที่ดีได้ และ สี่. มุมมองด้านการเรียนรู้และเติบโต learning and growth องค์กรพร้อมสำหรับอนาคตแค่ไหน พนักงานมีความรู้ทักษะพอไหม มีนวัตกรรมไหม วัฒนธรรมองค์กรส่งเสริมการพัฒนาหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ คือมองรอบด้านเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว
ใช่ครับ ตรงนี้น่าสนใจมากนะ บี เอส ซี เนี่ย มันเหมือนบังคับให้ผู้บริหารต้องคิด และวัดผลในสิ่งที่อาจจะจับต้องยาก เช่น ความพอใจลูกค้า หรือการพัฒนาองค์กร ให้มันมีความสำคัญเท่า ๆ กับตัวเลขกำไรขาดทุนทำให้เห็นภาพรวมสุขภาพองค์กรจริง ๆ แล้วก็ตัดสินใจได้สมดุลมากขึ้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ บี เอส ซี
แล้วก็อีกเครื่องมือที่เชื่อมโยงกันและสำคัญมาก ก็คือตัวชี้วัดผลการดำเนินงานหลัก Key Performance Indicators เค พี ไอ ครับ ตัวนี้จะเจาะจงลงไปเลยว่า เราจะวัดอะไรกันแน่ เพื่อให้รู้ว่าเรากำลังเข้าใกล้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์แค่ไหน
ค่ะ เค พี ไอ นี่ก็คุ้นเคยค่ะ
ครับ ก่อนจะมี เค พี ไอ ที่ดีเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ Critical Success Factors ซี เอส เอฟ ของเรา หรือพูดง่ายๆก็คือศึกนี้ต้องชนะที่จุดไหน อะไรคือสิ่งที่เราต้องทำได้ดีเป็นพิเศษ เพื่อให้บรรลุกลยุทธ์ พอรู้ ซี เอส เอฟ แล้ว เราถึงจะมากำหนด เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดที่เจาะจงลงไป เพื่อวัดความก้าวหน้าใน ซี เอส เอฟ นั้นๆ ครับ
อ๋อ ต้องรู้ก่อนว่าอะไรสำคัญที่สุด แล้วค่อยหาวิธีวัด
ใช่ครับ แล้ว เค พี ไอ ที่ดีเนี่ยเขาก็มักจะบอกว่าควรมีลักษณะ SMART นะครับ
Smart
ครับ เป็นหลักการที่ช่วยให้ตัวชี้วัดมีคุณภาพคือ specific เจาะจงว่าวัดอะไร measurable วัดผลเป็นตัวเลขได้ attainable ท้าทายแต่ก็ทำได้จริง realistic หรือ relevant สมเหตุสมผล สอดคล้องกับเป้าใหญ่ และ timely มีกรอบเวลาวัดผลชัดเจนครับผม ตัวอย่าง เค พี ไอ ก็เช่น ร้อยละความพอใจลูกค้าจำนวนข้อร้องเรียน เวลาเฉลี่ยในการตอบสนองลูกค้าอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ ต้อง smart นะคะ เข้าใจหลักการเลยค่ะ เครื่องมือแต่ละอย่างก็มีจุดเด่นต่างกันไปนะคะ พี ดี ซี เอ เน้นปรับปรุงกระบวนการ บี เอส ซี ช่วยมองภาพรวมสมดุล ส่วน เค พี ไอ ช่วยเจาะลึกเรื่องสำคัญมากๆ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงคะ ดูเหมือนจะไม่มีเครื่องมือวิเศษอันเดียวที่เหมาะกับทุกคน การเลือกใช้คงต้องดูว่าตอนนั้นองค์กรอยากเน้นวัด เน้นควบคุมอะไรเป็นพิเศษ หรืออาจจะต้องใช้ผสมผสมกันไปนะคะ
ถูกต้องเลยครับ อาจจะต้องใช้ผสมผสานกันไปให้เหมาะสมกับสถานการณ์
ในเอกสารมีตัวอย่างตารางที่เรียกว่าแผนปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ด้วยค่ะ ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่เอาทุกอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย มารวมกันเพื่อให้การควบคุมมันเกิดขึ้นได้จริงในทางปฏิบัติ ตารางนี้มันช่วยยังไงคะ
ใช่ครับ ตารางแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan เนี่ยสำคัญมากเลยครับ ในการแปลงกลยุทธ์ที่อาจจะดูเอ่อนามธรรม ให้กลายเป็นแผนงานที่จับต้องได้ ติดตามผลได้จริง มันเหมือนเป็นแผนที่เดินทางที่ละเอียดขึ้นมาอีกขั้นครับ
ค่ะ
ในตารางนี้โดยทั่วไปก็จะระบุองค์ประกอบสำคัญสำคัญไว้ครบเลยครับ ตั้งแต่ หนึ่ง กลยุทธ์หลัก คือแผนงานนี้ตอบโจทย์กลยุทธ์ใหญ่ข้อไหน
อือฮึ
สอง. โครงการหรือแผนงานย่อย บอกชัดๆว่ากำลังพูดถึงโครงการอะไร ระดับไหน องค์กร ธุรกิจ หรือหน่วยงาน สาม. เป้าหมายของโครงการ อยากให้เกิดผลลัพธ์อะไรที่วัดได้จากโครงการนี้ สี่. กิจกรรมหลัก ต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้น ห้า. ผู้รับผิดชอบ ใครเป็นเจ้าภาพหลัก
ค่ะ ชัดเจนเลย
โห หก. ระยะเวลา กำหนดกรอบเวลา เริ่มเมื่อไหร่ จบเมื่อไหร่ เจ็ด. งบประมาณทับทรัพยากร ต้องใช้เงิน ใช้คน ใช้ของอะไรบ้าง แปด. วิธีการประเมินผล อันนี้สำคัญเลย จะวัดความสำเร็จด้วย เค พี ไอ ตัวไหน หรือด้วยวิธีอะไร อาจจะมีทั้งเชิงปริมาณคุณภาพ เพื่อใช้ติดตามความคืบหน้า แล้วก็เป็น feedback กลับไปครับ
โอ้โห พอเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วชัดเจนมากเลยค่ะ มันเหมือนเป็นสัญญาประชาคมย่อมๆในองค์กรเลยนะคะ ที่บอกว่าใครต้องทำอะไรให้เสร็จเมื่อไหร่ ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสำเร็จหรือไม่ด้วยวิธีวัดผลแบบไหนทำให้การควบคุมกลยุทธ์มันไม่ลอยๆ แต่กลายเป็นสิ่งที่ติดตามตรวจสอบ แล้วก็คุยกันได้อย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน แล้วก็ติดตามความก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น
สรุปการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ การควบคุมกลยุทธ์นี้ไม่ใช่แค่การตรวจงานตอนจบจริง ๆ ค่ะ แต่เป็นกระบวนการที่มีชีวิต มีชีพจรต่อเนื่อง ซึ่งฝังอยู่ในการจัดการเชิงกลยุทธ์ตั้งแต่การตั้งเป้าหมายเลย มันคือการวัดผลเทียบเป้า และเทียบกับคู่แข่งด้วย การให้และรับ feedback อย่างสม่ำเสมอ เพื่อการแก้ไขปรับปรุง และที่สำคัญมาก ๆ คือ เพื่อการเรียนรู้ขององค์กร
ครับผม
เราก็ได้เห็นเครื่องมือหลากหลายที่ช่วยในกระบวนการนี้นะคะ ตั้งแต่วงจร พี ดี ซี เอ ที่เน้นการปรับปรุง Balanced Scorecard ที่ช่วยสร้างมุมมองที่สมดุล ไปจนถึง เค พี ไอ ที่ช่วยวัดผลในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะถูกทำให้เป็นรูปธรรมผ่านแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน
ควบคุมกลยุทธ์อย่างถูกต้องเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่า องค์กรจะสามารถรักษาทิศทางที่วางไว้ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง เอาชนะความท้าทายต่างๆ แล้วก็สุดท้ายคือบรรลุเป้าหมายระยะยาวที่ตั้งใจไว้ได้อย่างไร มันไม่ใช่เรื่องของการจับผิดเลยนะครับ แต่เป็นกลไกสำคัญที่ทำให้กลยุทธ์ดีๆเนี่ยไม่ได้อยู่แค่บนกระดาษ แต่เกิดขึ้นจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ กลยุทธ์คือแผนที่เดินทาง ส่วนการควบคุมก็เหมือนคนขับกับหน้าปัดรถยนต์นั่นแหละครับ ที่คอยดูทาง ดูความเร็ว ดูน้ำมัน เพื่อให้เราไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ทันเวลา
เห็นภาพชัดเลยค่ะ และสำหรับคำถามชวนคิดต่อยอดสำหรับผู้ฟังในวันนี้นะคะ เราคุยกันถึงความสำคัญของการเปรียบเทียบผลงานเรากับคู่แข่ง เพื่อประเมินว่ากลยุทธ์เรายัง work อยู่ไหมคำถามคือในโลกความเป็นจริงเนี่ย องค์กรจะมีวิธีรวบรวมข้อมูลผลการดำเนินงานของคู่แข่งที่น่าเชื่อถือ มาใช้ในกระบวนการควบคุมกลยุทธ์ภายในของตัวเองได้อย่างไรคะ โดยเฉพาะเมื่อข้อมูลเหล่านั้นมักจะเป็นความลับทางธุรกิจ หรือหามาได้ยาก แล้วก็อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วย เป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางเจาะลึกกับเราในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ